สวัสดีครับพบกับช่อง DB Toy Model อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงานกล่องกันบ้างนะครับ เป็นงานของ Grandista นะครับผม งานนี้เป็นลายที่น่าเก็บนะครับ ความสูงก็กำลังพอดีเลยแต่ละตัวก็สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นเวจิต้าร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับ ด้านหน้ากล่องเป็นนี้ครับ ด้านข้าง ด้านหลัง อีกข้างหนึ่ง ตัวนี้สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับจะเป็นหัวร่างแรกกับอีกหัวนึงจะเป็นร่างของมาจินเบนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับ เปิดมาข้างในกล่องก็จะเป็น กระดาษน้ำตาลอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เมื่อแกะกล่องมาแล้วนะครับจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมจะเป็นส่วนลำตัวนะครับแล้วก็ส่วนหัว2หัวนะครับ เป็นหัวร่างธรรมดานะครับหมายถึง ร่างที่ไม่ได้แปลงเป็นร่างมานะครับ ซุปเปอร์ไซย่าธรรมดานะครับอันนี้ร่างซุปเปอร์ไซย่า แต่ว่าโดนมาจินควบคุมนะครับ นี่เห็นไหมครับสัญลักษณ์ของหน้าผาก แล้วก็เป็นก้อนค้ำนะครับผม เดี๋ยวลองใส่หัวแรกก่อนนะครับ ก็ใส่ก้อนค้ำ มาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับผม เริ่มจากส่วนผมนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองทองนะตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีเมทัลลิกหรือเปล่านะครับข้างบน ส่วนผมเพราะว่ามัน ไม่ได้เหลืองปกติไงมันเหมือนมี เหมือนสีเหลืองผสมกากเพชรเลย ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะเห็นชัดนะครับ มันจะค่อนข้างระยิบระยับนะครับ เนี่ยถ้าซูมใกล้ๆมันเหมือนแบบ ผสมกากเพชรยังไงก็ไม่รู้ ก็ไม่โฟกัสอีก เนี่ย มันจะแววแวว ส่วนหน้าตาของหัวอันนี้ก็ จะทำหน้านิ่งๆนะครับผมตามสไตล์ปาบีก็หน้าตาจะยิงๆอยู่แล้ว ส่วน รายละเอียดของกล้ามเนื้อก็ไม่ได้มีลง ไล่เฉดอะไรมากนะครับ ไม่มีเลยแหละจะเป็นสีเนื้อล้วนเลย แต่จะเล่น รายละเอียดเรื่องเส้นเลือดรอยแผลอะไรอย่างนี้แทน จะมีเส้นเลือดมีแบบ ร่องรอยจากการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เหมือนกัน ส่วนชุดก็ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ๋อ ก็จะมีลงไล่สีดำตามขอบ ตามร่องครับร่องกล้ามท้องร่องเป้าอะไรเงี้ย จะลงสีดำนะครับผม มีรอยกางเกงขาดทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ ส่วนรองเท้าก็เป็นบูทประจำตัวของเขาเนาะ อาจจะเป็นบูทสีขาวแล้วก็ตรงปลายจะเป็นอย่างนี้เนาะสีเหลือง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหัวเป็นมาจินเบดูนะครับผม ให้ดูหัวด้านนี้ก่อน อันนี้ทำหน้าตาแบบนิ่งๆนะครับธรรมดาธรรมดา อันนี้จะหน้านิ่งๆนะครับผม อันนี้จะเป็นหัวตอนถูกบาร์บี้ควบคุมนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปตัว M ตรงกลางหน้าผากนะครับแล้วก็จะทำหน้าแบบ ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อย จะต่างกับหัวแรกนะครับ เหมือนหน้านี่มันจะหล่อกว่านะ มันดูแบบ เจ้าเล่ห์ดี เดี๋ยวลองวัดส่วนสูงดูนะครับ น่าจะ30มันจะไม่ถึง ประมาณ29เซนนะครับปาเบ ตรงหัวก็มีเส้นเลือดด้วยนะตรงหน้าผาก หน้านี้เท่มากเลย เดี๋ยวลองเอาปาเบร่างแรกมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ปาเบร่างปกตินี่ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมลองไปไล่หาดูนะครับ รูปแบบการปั้นเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่สีผม แล้วก็สีชุดด้วย เหมือนปาเบตัวเนี้ยสีมันจะออกน้ำเงินเข้มกว่านะครับ ตรงนี้จะ อ่อนกว่า ส่วนรายละเอียดส่วนอื่นก็เหมือนกันนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆเหมือน สายตาจะไปคนละข้างนะครับผม เหมือนเบลล่าปกติสายตาจะมองมาทางนี้ แต่ร่างซุปเปอร์ไซย่าจะมองไปทางนึง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเหมือนเดิมครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah. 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 Yeah.